สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเข้าสู่วิชานาฏศิลป์ระดับชั้นป .2 กับคุณครูมนัญญาคมเรือง หรือที่เด็กๆรู้จักกันนั่นก็คือ Kru Baipu นี่เองค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ Kru Baipu ก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับเพลงสอนใจ เพลงสอนใจคืออะไร เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ เพลงสอนใจหมายถึงเพลงที่มีเนื้อหาให้ข้อคิดสอนใจเราโดยเด็กๆสามารถนำเนื้อหาในเพลงเหล่านี้ค่ะมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เพื่อเตือนใจของเรานะคะแล้วก็สอนใจเราว่าเราควรจะใช้ชีวิตยังไงในชีวิตประจำวันของเราค่ะ และเพลงสอนใจที่คุณครูจะสอนในวันนี้ก็มีชื่อว่าเพลง หยุดมองฟังคิด ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
เดินเดินเดินเราต้องเดินชิดขวารถมาเราจะได้เห็น เธอจะข้ามถนนต้องใช้สะพานลอยถ้าไม่มีหยุดคิดนิดหนึ่ง หากจะข้ามถนนต้องหยุดต้องมองฟังคิด มองว่ารถจะมาทางซ้ายหรือมาทางขวา ฟังเสียงรถให้ดีคิดถึงความปลอดภัยเราต้องหยุดมองฟังคิด เราต้องหยุดมองฟังคิด เราต้องหยุดมองฟังคิด
เป็นไงกันบ้างคะกับการฟังเพลงหยุดมองฟังคิดไปเด็กๆคิดว่าเนื้อหาของเพลงเป็นยังไงคะสนุกสนานแล้วก็ให้ความรู้ด้วยถูกไหมคะ วันนี้ค่ะคุณครูก็จะสอนเด็กๆทำท่าทางประกอบเพลงหยุดมองฟังคิดกันถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาดูที่เนื้อเพลงประโยคแรกกันค่ะเนื้อเพลงเริ่มแรกเขาขึ้นว่าเดินเดินเดินทั้งหมด3ครั้ง ให้เด็กๆย่ำเท้าอยู่กับที่เหมือนกำลังทำท่าเดินอยู่ค่ะแบบนี้ค่ะ เดินเดินเดิน3ครั้งได้ไหมคะต่อไปประโยคเขาบอกว่าเราต้องเดินชิดขวา ให้เด็กๆก้าวเท้าขวาไปด้านข้างค่ะเราต้องเดินชิดขวา ได้ไหมคะลองอีกหนึ่งรอบนะคะ1 2 3เดินเดินเดินเราต้องเดินชิดขวา รถมา ให้เด็กๆทำท่ามองค่ะเอามือซ้ายทำท่ามองไว้เหมือนกำลังมองรถอยู่ค่ะรถมา ต่อไปเอามือลงก้าวเท้าซ้ายกลับไปที่เดิมค่ะเราจะได้ เห็น ได้ไหมคะ มาลองพร้อมกันดูค่ะ 1 2 3 เดินเดินเดินเราต้องเดินชิดขวา รถมาเราจะได้เห็น ได้ยังคะ ขออีกหนึ่งรอบค่ะ พร้อมแล้วนะคะ 1 2 3 เดินเดินเดินเราต้องเดินชิดขวา รถมาเราจะได้เห็น ประโยคต่อไปเขาบอกว่าถ้าจะข้ามถนน ให้เด็กๆทำท่าเดินอยู่กับที่เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าจะข้ามถนน ได้ไหมคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ ถ้าจะข้ามถนน ต้องใช้สะพานลอยให้เด็กๆทำมือโค้งแบบนี้ อยู่เหนือศีรษะของตัวเองค่ะ ต้องใช้สะพานลอย ถ้าไม่มีเอามือลงค่ะ หยุดคิดนิดนึง ให้เด็กๆเอามือซ้ายขึ้นมาทำท่าคล้ายๆกับ mini heart แบบนิดเดียวเอง ได้ไหมคะ ลองดูใหม่นะคะ ถ้าจะข้ามถนน ต้องใช้สะพานลอย ถ้าไม่มีหยุดคิดนิดหนึ่ง เป็นไงคะ 2 บรรทัดแล้ว ง่ายๆเลยค่ะ แถมสนุกด้วย คุณครูขอให้เด็กๆลองทำท่าทางตั้งแต่แรกจนถึงเมื่อกี้ อีกหนึ่งรอบ พร้อมค่ะ 1 2 3 เดินเดินเดิน เราต้องเดินชิดขวา รถมาเราจะได้เห็น ถ้าจะข้ามถนน ต้องใช้สะพานลอย ถ้าไม่มีหยุดคิดนิดหนึ่ง ได้ยังคะ ประโยคต่อไปเขาบอกว่า หากจะข้ามถนน ต้องหยุดต้องมองฟังคิด ให้เด็กๆย่ำเท้าอยู่กับที่แบบนี้ค่ะ หากจะข้ามถนนต้องหยุดต้องมองฟังคิด อย่าลืมปรบมือ2ครั้งนะคะ แบบนี้อีกหนึ่งรอบค่ะ หากจะข้ามถนนต้องหยุดต้องมองฟังคิด ได้ยังคะ ขอใหม่ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เลยค่ะ พร้อมแล้ว 1 2 3 เดินเดินเดิน เราต้องเดินชิดขวา รถมาเราจะได้เห็น ถ้าจะข้ามถนน ต้องใช้สะพานลอย ถ้าไม่มีหยุดคิดนิดหนึ่ง หากจะข้ามถนนต้องหยุดต้องมองฟังคิด ได้ยังคะ ประโยคต่อไปเขาบอกว่า มองว่ารถจะมาทางซ้าย ให้เด็กๆทำท่ามองรถไปด้านซ้ายค่ะ มองว่ารถจะมาทางซ้าย หรือมา ทางขวา เปลี่ยนมือ เอามือขวาทำท่ามองแล้วก็มองไปทางขวาค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ มองว่ารถจะมาทางซ้ายหรือมาทางขวา ได้ไหมคะ ขอแต่แรกใหม่อีกรอบค่ะ จนถึงตอนนี้ 1 2 3 เดินเดินเดินเราต้องเดินชิดขวา รถมาเราจะได้เห็น ถ้าจะข้ามถนนต้องใช้สะพานลอยถ้าไม่มีหยุดคิดนิดหนึ่ง หากจะข้ามถนนต้องหยุดต้องมองฟังคิด มองว่ารถจะมาทางซ้ายหรือมาทางขวา ประโยคต่อไปเขาบอกว่าฟังเสียงรถให้ดี ให้เด็กๆเอามือซ้ายไว้ข้างหูแบบนี้เหมือนกำลังฟังเสียงอยู่ ส่วนมือขวาเท้าเอวเอาไว้ แล้วให้เด็กๆก้าวเท้าซ้ายไปข้างซ้าย2จังหวะแบบนี้ค่ะ ฟังเสียงรถให้ดี ได้ไหมคะ อีกหนึ่งรอบลองดูนะคะ ก้าวเท้าซ้ายไป2จังหวะแบบนี้ค่ะ ฟังเสียงรถให้ดี ต่อไปเปลี่ยนมือ เอามือขวาทำท่าคิดค่ะ อยู่ข้างศีรษะตัวเองแบบนี้ แล้วก้าวเท้าไปด้านขวา2จังหวะค่ะ คิดถึงความปลอดภัย ได้ไหมคะ อีกหนึ่งรอบลองดูนะคะ ไปทางซ้ายก่อน2ครั้ง แล้วกลับมาทางขวาอีก2ครั้งค่ะ 1 2 3 ฟังเสียงรถให้ดี คิดถึงความปลอดภัย ได้ไหมคะ ต่อไปประโยคสุดท้ายเขาบอกว่าเราต้องหยุดให้เอามือลง แล้วก็มอง ทำท่ามองสองข้างแบบนี้ ฟัง แล้วก็คิดค่ะ เราต้องหยุดมองฟังคิด ทำ3ครั้ง เราต้องหยุดมองฟังคิด เราต้องหยุดมองฟังคิด ทีนี้ค่ะคุณครูก็จะขอให้เด็กๆวนตั้งแต่แรก เริ่มตั้งแต่แรกเลยจนถึงตอนจบแบบนี้เลยทั้งเพลงเลย ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวค่ะ 1 2 3 เดินเดินเดินเราต้องเดินชิดขวา รถมาเราจะได้เห็น ถ้าจะข้ามถนนต้องใช้สะพานลอย ถ้าไม่มีหยุดคิดนิดหนึ่ง หากจะข้ามถนนต้องหยุดต้องมองฟังคิด มองว่ารถจะมาทางซ้ายหรือมาทางขวา ฟังเสียงรถให้ดี คิดถึงความปลอดภัย เราต้องหยุดมองฟังคิด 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 เย้ ก็จบเพลงไปแล้วค่ะ ทีนี้ก่อนที่คุณครูจะให้เด็กๆได้ทำท่าทางประกอบกับเพลงกัน ขออีกหนึ่งรอบเป็นรอบสุดท้าย เพื่อความแน่ใจว่าเด็กๆสามารถทำท่าได้ตั้งแต่ต้นจนจบแล้ว ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันค่ะ 1 2 3 เดินเดินเดินเราต้องเดินชิดขวา รถมาเราจะได้เห็น ถ้าจะข้ามถนนต้องใช้สะพานลอย ถ้าไม่มีหยุดคิดนิดหนึ่ง หากจะข้ามถนนต้องหยุดต้องมองฟังคิด มองว่ารถจะมาทางซ้ายหรือมาทางขวา ฟังเสียงรถให้ดี คิดถึงความปลอดภัย เราต้องหยุดมองฟังคิด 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 เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ทีนี้คุณครูมั่นใจแล้วแหละว่าเด็กๆสามารถทำท่าทางประกอบกับเพลงได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
เดินเดินเดินเราต้องเดินชิดขวารถมาเราจะได้เห็น ถ้าจะข้ามถนนต้องใช้สะพานลอยถ้าไม่มีหยุดคิดนิดหนึ่ง หากจะข้ามถนนต้องหยุดต้องมองฟังคิด มองว่ารถจะมาทางซ้ายหรือมาทางขวา ฟังเสียงรถให้ดีคิดถึงความปลอดภัยเราต้องหยุดมองฟังคิด เราต้องหยุดมองฟังคิด เราต้องหยุดมองฟังคิด
เย้ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ทีนี้เด็กๆก็สามารถทำท่าทางประกอบเพลงหยุดมองฟังคิดได้แล้ว แล้วอย่าลืมนำเนื้อหาในเพลงมาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ เพราะว่าเพลงหยุดมองฟังคิดเป็นเพลงสอนใจที่มีเนื้อหาให้เด็กๆรู้จักระมัดระวังตนเอง และก็สร้างความปลอดภัยให้ตนเองในการข้ามถนน เพราะว่าปกติแล้ว เวลาเราจะข้ามถนนเราจะต้องข้ามโดยใช้สะพานลอย แต่ถ้าเกิดตรงนั้นไม่มีสะพานลอย เด็กๆจะทำยังไงคะ แน่นอนละค่ะ เด็กๆสามารถข้ามถนนโดยใช้ทางม้าลายได้ค่ะ แต่ก่อนจะข้ามทางม้าลายเด็กๆต้องหยุด มองซ้ายแล้วก็มองขวา ดูว่ารถเขากำลังมาเยอะหรือเปล่า ฟังเสียงรถให้ดี ฟังเสียงสัญญาณให้ดี แล้วก็สุดท้ายคือคิดให้ดีๆค่ะ ว่าปลอดภัยพอที่เราจะข้ามถนนได้แล้วหรือยัง อย่าลืมนำเพลงหยุดมองฟังคิดมาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิชานาฏศิลป์ของระดับชั้นป .2 กับคุณ Kru Baipu ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ